สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาตำถั่ว อุปกรณ์ถั่ว ถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้แอปเปิลเขียว ผสมกันนิดหน่อย มะเขือเทศมะนาว น้ำปลาร้า น้ำมะขาม แซ่บนัวแน่นอน พริกกับกระเทียมตำไว้แล้ว กลัวจะเสียเวลานะคะ ใส่น้ำตาลหนึ่ง หนึ่งช้อนนิดหน่อย แล้วแต่ชอบใจนะคะ ชอบหวานก็ใส่หวาน เอาเลยค่ะ มาตำเลยค่ะ กินคนเดียวนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมืออะไรนะคะนี่ ตำถั่วก่อนเนาะ
คนหน่อยคนหน่อย ถ้าท่านจะแซ่บใส่นี่ลงไปเลย ใส่แอปเปิ้ลเขียวไปหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ เพิ่มความนัว แล้วก็ใส่ใส่มะเขือเทศลงไปเลย คุเรคุเรมันเข้าไป ยังไม่ทันเสร็จคนตำน้ำลายไหล เดี๋ยวจะใส่น้ำมะขามเปียก กินแบบธรรมชาติเลย มะขามเปียกยังไม่พอใส่บีบมะนาวไปอีกนะคะ เป็นคนชอบเปรี้ยวค่ะ มะนาวนี่มันทำให้หอมนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่ปลาร้าเลยค่ะ ปลาร้าเราก็จะใส่สองช้อน เพื่อนเห็นนะคะ ใส่สองช้อน ใส่มากกว่านั้นกลัวมันจะเค็ม นี่ก็โคเลโคเลเข้ากันเลยค่ะ ฟังเสียงนะคะเพื่อนๆน่ากินน่ากินแค่ได้ยินเสียงนะคะ
โคเลโคเลให้เข้ากัน เห็นไหมคะเพื่อนๆ ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะนี่แต่ว่ามันหอมมากเลย น่ากิน น่ากิน แล้วก็มีผักนี่ค่ะ ก็ไม่มี อะไรมากนะคะ มีถั่ว กับผักชี สไตล์คนไทยในต่างแดน มีอะไรก็กินไอ้นั้น โอ้ย สีสัน น้ำลายไหลจอก จอกหนึ่งจอกสองจอกสามเลยเพื่อนๆจ๋า ตำถั่ว ใส่แอปเปิลเขียวนะคะ ไม่ต้องชิมเลยอร่อยมาก สีสัน เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ โอ้ย มากินด้วยกันค่ะ <laughs> แซ่บอย่าบอกใครเชียว คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ